วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะฮะที่เราได้มาหาเพื่อนๆกันนะฮะ
ครับผม
แถวสี่แยกนาเจริญนะฮะอ่า
มิตรเซีย
เนี่ยก็จะเป็นเพื่อนๆกันนะครับน้องๆอันนี้เป็นนักร้องนะฮะอันนี้ฮะดาวรุ่งพุ่งแรงนะฮะตอนนี้
มาจากสุรินทร์ครับ
มาจากสุรินทร์นะฮะดาวรุ่งพุ่งแรงนะฮะคนนี้ฮะ
มาจากศรีรัตนะครับ
หนึ่งชั่วโมงในการลงคลิปไปเชื่อไหมครับล้านวิวฮะ ล้านวิวนี่คือยังไม่รู้นะฮะว่าจะมีหรือเปล่า เอาเลยฮะดูนะฮะวันนี้
มีแต่ครูแล้วเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย
มีนักร้องนะฮะวันนี้ฮะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เราดื่มน้ำชาโค้กนะฮะ
เอ็มเดี๋ยวเองต้องพาพี่ไปบ้านเจ้ากงนะเดี๋ยวน้ำมันอะไรพี่เติมให้
อันนี้ก็ เป็นเมนูเด็ดนะฮะวันนี้อันนี้อันนี้คุณโด่งนะฮะคุณโด่งเมื่อกี้นักร้องเรานักร้องเอ็มนะฮะ
จิ้มหอยครับจิ้มหอย
อันนี้อันนี้พี่หนึ่งพี่หนึ่งฮะอันนี้พี่หนึ่งโอเคส่วนอันนี้ก็พี่เลยครับ
พี่อ๋อย
พี่อ๋อยนี่พี่ใหญ่นะฮะอันนี้พี่ใหญ่เลยฮะโอเค
โอ้ยกูใหญ่เบิร์ดไปวงไหนกูกับพี่ใหญ่ไปวงกับครูดนตรีครูแบนกูกับพี่ใหญ่
พี่ใหญ่นะฮะพี่ใหญ่นะฮะ เออฮะ
อันนี้พี่โด่งครับจิ้มหอยครับ
อันนี้พี่โด่งจิ้มหอยฮะอันนี้เขาถนัดมากนะฮะอ่าเรื่องนี้
จิ้มหอยครับ ห้อยห้อยหลวงปู่ฤทธิ์ครับห้อยหลวงปู่ฤทธิ์
โอ้โหนี่นะฮะโอ้โหนะฮะเย้ ยังไม่คลอดนะครับคนนี้
อันนี้สเตรัสเฉยๆนะยังไม่โผล่ยังไม่ปิ้ง
เย
โอ้ยอ้ย่าอย่าไปโยกครับอย่าไปโยกครับ
กางเกงสองชั้น <laughs> วันนี้เขามีเมนูมาแนะนำนะฮะอันนี้คือเมนูอะไรครับคุณโด่งอันนี้
หอยจิ้มครับหอยจิ้ม
หอยจิ้มนะฮะ
ครับหอยจิ้ม
ทำไมเจอลายแล้วบ่
หอยจิ้ม
อืมหอยจิ้มนะฮะอุ้ย อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตบ้านเรานะฮะ
อันนี้เราจิ้มแล้วไงต่อไปก็จิ้มหอย
นี่จะเป็นวิถีแบบบ้านๆเราเหมือนกันนะฮะอันนี้
โอเคครับโอเคครับผม
เป็นบ้านๆเรานะฮะ
ได้พาไปบ้านต้อย
อร่อยอร่อยกันฮะวันนี้
โอเคนะครับ
ครับ
มันจะสุด
ครับ ช่วงนี้ก็จะงดแอลกอฮอล์กันนะฮะก็จะเป็นน้ำชาแล้วก็จะเป็นโค้กนะฮะอ่า
อ่าเป็นโค้กนะครับ
ใช่ครับแล้วก็จะเป็นน้ำชานี้ฮะสปอนเซอร์กันนะฮะ
ไม่แวะ
ไอ้ที่หน้าแดงนี่คือแดดมันร้อนนะฮะไม่ใช่อะไรนะฮะช่วงนี้ นะฮะ
โอเคครับผม
แวะยาวแน่นอน
โอเคนะครับโอเคฮะสนุกทุกคนนะฮะครับผมโอเคครับครับผมดีฮะครับ
ยาวเลยไม่ยาวเลย
โอเคครับผมเมนูนี้ฮะ